เอวา ทายาทหมื่นล้านโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ค่ะ มีแฟนคลับหลงรักและติดตามจำนวนมาก เอวา ตลกหกฉาก ทายาทธุรกิจชื่อดังของไทย ต้องบอกเขามีผลงานอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ กับล่าสุดนี้เจ้าตัวออกมาโพสต์ มีคนบอกว่าชีวิตคือดอกไม้รอการเบ่งบาน แต่ถ้าเกิดเราดันเป็นไม้ที่ไร้ดอก การรอคอยให้ชีวิตผลิบานอาจจะรอกันจนเฉาตาย มีความสุขกับทุกการเติบโตในทุกๆวันดีกว่า ยินดีกับสิ่งที่ทำได้ ยอมรับกับสิ่งที่ยังทำไม่ได้ แล้วรอเวลาให้ลำต้นแข็งแรง พอถึงวันนั้นเราอาจไม่ได้สนใจเรื่องความสำเร็จอีกต่อไป เป็นกำลังใจให้กับทุกต้นที่รอการเติบโตนะ รวมถึงตัวเองด้วย เครดิต บันทึกนึกขึ้นได้ ดังนั้นของเมเนตเองก็มาบอกว่าหัวใจพี่ก็เหมือนดอกไม้เหมือนกัน เบ่งบานเวลาอยู่ใกล้หนู แม่งานนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวแฟนคลับเองเนี่ยแห่เข้าไปกดหัวใจกันรัวๆค่ะ